Of uh, women's doubles.
ช่วง เช้าง่วนอยู่กับไก่ทั้งวัน
Now, but uh, definitely
ครับ อันนี้ลูกไก่
future, in my opinion.
ลูกไก่ที่
Very uh,
น่าจะ
interesting uh,
เป็นของเดือนเดือนหน้าครับ
here in the last couple of
เป็นของเดือนหน้า
these four players.
ก็จะมีอีกอยู่ข้างบน
Official.
บนนั้น แม่ให้แม่เลี้ยงอยู่
You can see the uh,
แล้วก็
draw
ในส่วนที่
doubles,
ฝั่งนี้
the one-seeded
นี่
combination
แล้วก็หนึ่งสองสามสี่ห้าหกอันนี้ก็คือชุดพร้อมที่จะ
Nakahara,
ที่จะแบ่งเดือนนี้
pairs in the
เอาขึ้นกรงตรงนี้ไว้แยกไว้ให้
Lee Changyu
เดี๋ยววันไหนพร้อม เดี๋ยววันหลังวันหลังเดี๋ยวจะเอามา
focus on the, the top half of the draw.
อ่าเปิดให้ชมนะครับว่า
Apriyani Rahayu,
ชุดพร้อมแบ่งเป็นยังไง
her new partner,
มีสีขาวหางดำ
Siti
หลายชุดเลย
Silva Ramadhanti, sprung a big surprise yesterday as they
แวบ นิดหน่อยไก่ยังตื่นอยู่
Olympic silver medalist and
ครับ